ยักษ์ครับ เนี่ยข้าวจัดประยัก ก่อลายไม่แล้ว
เป้มันทุกเก่งจากสูงจุนเลยนะ
มันตุกกลางนี่ไหม
ผมลำกลาง
มันตุกกลางนี่
ไม่มีเป้เดียว
เดี๋ยวมันตุกเกี่ยวกลางนี่ได้หรอวะ
นี่ตรงนี้ต่อ
มันไหม
ไม่มีเลย
นี่ไม้อ่ะนี่ที่มือหน้านั่น
โอ้
อันน่ะเป้มัน
ไม่พบเรา
อัน
มันตรงกลางนี่
นั้นเป้เป็น เกี่ยวมือหน้ามัน
มัน
นี่โคลายไม่ได้อยู่ตรงเข้าตังบิดได้เหมือนกันเลย
หยิบหนุ่มนะปั๊บ แต่อย่างที่
<laughs> แต่ก็ไม่ไล่นี่ยะ แต่ตาคิ้วได้เหมือนโก่งหน้าเหมือนเลย
มีใต้รูปไอ้
คนที่ตรงใหญ่เป้กลางมือ
ฟังนี่
กลางมือมือหน้ามัน
แต่เราตรงเลย
อ๋อ
ถึงก็มาเปอีกมาโดนแต่กูงั้นไอ้มายินถึงก็กลับมาหนาพอกลับมาหนาถึงก็มาเปลาทุดเนี่ยที่ว่าผมโรงที่พวกคือมาเต้นงั้นไม่ได้บังบัดเดียวอย่าง
อยู่ไม่โดนได้ดี
มันทำ เต็มที่ก็มันเรียกว่า
เห็นดูมันก็ตีว่า มันต้องแต่งหมดเลยนะตีว่านะ
มันโอกรักรู้เห็นก็มี
เมื่อในหลายวันจ้องเลยที่ว่าเป็นปูดขึ้นมา
มันจิกมือคนพวกคนนี้ไปประตูไอ้นู่นเดือนเรื่อนี่ก็ได้ว่างเลยแต่เขา
ตัวดัง อาจารย์ประยักษ์ครับ มาถึงบ้านเจ้าเดิมเลยครับ บ้านจังเวียนมาอย่างงู้เลย17วัน มันปัดเปกิ้วน
ปาดเปมาอินนุ่นลาทุนเปจาระมุกอุ่นเปตามุก หนาทิพย์
17หนาดิบตรี เห็นดูมัน
17ว่าไม่รู้ผมมาว่าที่บ้าน
เหล็กโกไล่ไม่ไล่เลย ครับตัวดังครับ ใครไม่รู้จักมั้งครับก้าวจาดประยักษ์ครับ กล้องที่อยู่จงเก้าแต่ก่อนครับ แต่ว่านี่คือบ้านเดิมถิ่นเดิมมันครับ ที่ดารุณครับ ก้าวจาดประยักษ์ครับ รอบหน้านู่นก็ระว่างกับน้องเบ้ามันครับ ยังจะว่างน้องเบ้า มาเที่ยวครับวันนี้
ชนหัวแต่ถึงว่ามันเป็นโควิดกับยายชน ไม่ตรงนั้นตามมาแล้วไอ้ชนจำมันจำกินกี่มื้อวันนั้นเราว่าตามมื้อเรา เนี่ยต้องบนเตี้ยมื่น ไปอยู่บนเราก็ทด
ปั้นสังเวียนมาอย่างอู้แล้วขอลายไหมเนี่ย
ที่เราบนเลย หัวนั้นไม่ใช่ได้จุน
17-18ไฟครับ
ถึงมันว่านู่นมัน
เพจจ้ามุ่นครับ
เปอร์เซ็นต์มันเอาจ้างมื่นนู่นวะว่าจ้างมื่นแต่ในนู่นบนชื่อไม่เกี่ยวกัน
โอ้ยตื้อกันวันนั้น
ใส่ดีครับไม่ดอนเลยวัว
กูอยากไปงานเที่ยงง่าย เที่ยงกูละถึงงอนเนี่ยนั่นยังไอ้จนเต้นนึง
ปัจจุบันนี้ยังจนกันอยู่เลยนะครับ
เดี๋ยวไงนู่นกันวันนั้นดูปลาโค้งมาตัวเต้าเลย
ใครอยากก็ก้าวมาครับ
ที่ว่าตัวต้องกับพุ่มต้อยวันที่ไปเลย ตัวเต้าตัว ดีต้นเนี่ยคนหนาตัวเต้า
มันไม่ค่อยเข้ากล้องครับ
มานาเข้าตรงเลยเลยเมื่อต้นก็ปัดต้นก็ติดเข้าตรง
ตัวเจ้ากันมาครับ มาได้เลยครับ ที่มันเปตัวใหญ่เป็นครับแคว้นครับ วันนี้เราจบคลิปเยี่ยมเก้าจัดประหยัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนครับถ้าคลิปนี้มีสาระหรือมีประโยชน์หรือท่านชอบนะครับฝากกด ติดตามหรือกด Subscribe กดแชร์ให้ช่องนักเลงวัวชนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมตัวดังๆตัวไหนก็รอชมกันไว้เลยนะครับ รอบหน้าฮิปโปว่างกับ น้องก้องไอจัดประหยัดตัวนี้นะครับ นวบตัวที่อยู่ในปีนะครับ วางกับฮิปโปรอบหน้าครับ
แล้วมันกูเล่ากูไม่โดนว่าเคยเล่นกูมาเล่นอยู่อะ ว่าต้นใจไปเลยโดนนะ
เดี๋ยวจบกันไปได้เลยครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ